สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะเนาะ วันที่เท่าใดแล้ววะ มื้อนี้จำบ่ได้แล้ว อากาศแถวเตหะรานนะคะ แถวจังหวัดอื่นนะ อาจจะติดลบ อาจจะหนาวมาก ตอนนี้เราอยู่ chabahar นะคะ อากาศนี้คือแบบ 25 องศานะจ๊ะ ร้อนมากทุกคน บังเอิญว่าเรามาภาคใต้เนาะ มาพ้อบักขามนะคะ บักขามดิบ กับผักต่างๆ นะจ๊ะ เราก็จะส่งไปขายให้เพื่อนๆ ที่เตหะรานนะคือ วันนี้กำลังจะไปดูตลาดนะคะ ว่ามีหยังพอสิขายได้แน่นะคะทุกคน ต่างว่าเป็นค่าน้ำมันในการท่องเที่ยวไปนะจ๊ะ สิไปสำรวจตลาดว่าได้หยังแน่ไปขายให้เพื่อนๆ ส่งไปให้เพื่อนๆ นะคะ ที่เตหะรานนะจ๊ะ เพราะว่าของบางสิ่งบางอย่างนะ อากาศภาคใต้มันฮ้อนฮ้อนคือประเทศไทยนะคะเนาะ มันก็จะมีเช่นบักขาม บักฟักเขียว อหย่างต่างๆ ละมุด ไปจั่งซั้นเนาะ เดี๋ยวฉันไปเบิ่งก่อนว่าเท่าใด ฉันก็สิส่งไปให้เพื่อนๆ นะจ๊ะทุกคนจ้า จังหวัด chabahar นะคะ chabahar ก็คือติดกับประเทศปากีสถานนะคะ ปากีสถานติดชายแดนกันเลยนะคะ ทีเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ก็ชาวบ้านประชาชน chabahar นะก็แต่งตัวติดๆ ไปทางอันปากีสถานนะ แต่งตัวประมาณนั้นนะคะ ขับรถนี่ อู้ หวาดเสียวอีพ่ออีแม่เนาะ ขับรถเร็วว่ามันสิไปทางใดวันเถาะ คือแบบขับเร็วปาดหน้าปาดหลัง โอ้โห ผู้ใดมาจังหวัดนี้ก็คือต้องระวังดีๆ นะคะ พุ้นนะ เบิ่งแน่ ฟังเสียงบ่ ฟังเสียงบ่คะ คือแบบว่าขับรถฉวาดเฉวียวมาก วันนี้มื้อวานนี้กระจกรถข่อยเสีย ข่อยก็เลยไปซ่อมกระจกรถนะคะ อยู่ในนั้นนะ มีรถไปซ่อมประมาณ 400-500 คันต่อมื้อนะคะ เพราะว่ามันขับรถแบบว่าสวาดเสวียวหลายนะคะ รถก็เลยเกิดอุบัติเหตุหลายมันเถาะ ฟรีโซนนะคะ อยู่นี่ฟรีโซน ก็เป็นของขายมาจากประเทศดูไบ รัสเซีย ไปจั่งซั้นนะ แล้วมื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งว่ามีหยังแน่นะคะ มาจากดูไบ รัสเซีย แล้วก็สิเป็นของพวกของบ่มีภาษีไปจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ บักขามสู นี่บักขามเฒ่า บักขามแก่ก็มี เมื่อคืนนี่เห็นแก่อยู่ แต่ตอนนี้เหลือแต่บักขามน้อยๆ อ่อนจั่งซี้ล่ะ ส้มคือบักขามบ้านเฮานี่ล่ะสู ส้มกำลังแซ่บ กำลังตำเฮ็ดน้ำพริกแซ่บ บ่ได้ส้มโดดส้มหลาย ส้มพอดีแซ่บ การันตีบักขาม ละมุดที่ภาคใต้ของอิหร่านนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ มันสิคือละมุดไทยบ่ ไอ้ยะ อาชิม ซิมเหรอเด้อ เหมือนละมุดไทยนั่นแหละ แต่ว่า กับบ่หวาน ไม่หวานขนาดนั้น แต่กลิ่นละมุดน่ะ แต่มันไม่หวาน ไม่หวานเหมือนบ้านเราอะนะ แต่กับละมุดนั่นแหละ หวานหน่อยๆ พอแหลกได้ โอเค มากินอาหารภาคใต้นะคะ โชโลชิเก้นนะคะ โชโลชิเก้นเชลี เออ นั่นแหละ เป็นอาหารของ chabahar นะ รสชาติไม่รู้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นจังไดนะคะ เลยไม่ได้ไปนั่งร้านนะคะ ราคารวมกับข้าวกล่องหนึ่ง แล้วก็ผัดไก่นะ เหมือนผัดพริกแกงนะคะ เหมือนสีผัดพริกแกงบ้านเราเลยนะคะ 65 บาทนะคะ ประมาณ 65 บาทนะจ๊ะ เอาจ้ะ ชีวิตเนาะสู ยุ่งยากวุ่นวาย บ่ค่อยปกติปานใด ซิมค่ะ เชโลชิเก้นเชลี จักถืกบ่ถืกดอกซื่อนะ ไก่ผัดพริกแกง ลักษณะไก่ก็สับๆ มุนๆ ปุยๆ อย่างเงี้ย คำแรก บ่ได้รสชาติ คือน้ำมันเยอะมากอะมึง น้ำมันหลายค่ะ ซิมใหม่ ซิมใหม่ค่ะ เชโลชิเก้นเชลี เหมือนไก่ผัดพริกแกงนั่นแหละ จืดชืดมาก แล้วก็คันใส่น้ำปลาอีกคือสิโอเคอยู่นะเพื่อนๆ ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรสไปคือกันเนาะ รสชาติค่อนข้างจืดชืดนะ แต่ก็รสชาติคล้ายๆ คล้ายๆ กับผัดพริกแกงจืด ผัดพริกแกงเผ็ดนั่นแหละ แต่มันจืดนะ ใครแวะมาก็แบบคิดถึงอาหารไทย ภาคใต้นะคะ อาหารถูกปากคนไทยนะคะทุกคน รสชาติจัดจ้านนะจ๊ะ ใส่ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ พอได้กินได้ยัง เนี่ยฮะ รสชาติอาหารก็สิแบบว่า น้ำมันท่วมเหมือนบ้านเรานั่นแหละ ไอ้ไก่ พวกไก่ผัดพริกขิงพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จ้า จ้า คันสิว่าแซ่บก็สิว่าตั๋วเนาะ อะไรที่ว่าอร่อยเราก็ว่าอร่อย ที่ว่าไม่อร่อยก็ไม่อร่อย แต่มันก็พอใช้ได้อยู่ แต่มันขาดความเค็มไปนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวอาหารใต้ใหม่นะคะ อาหารใต้อิหร่าน มื้อนี้กะส่ำนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ รสชาติกะประมาณหนึ่ง พอกินได้